รักข่าวรักเราชัดเจนตรงตรงข่าวสารเพื่อ เอส เอ็ม อี บุญชูกมุตมาโนชเจ้าเก่า รายงาน
There's no more hope is left in me. I can see what comes my way, and I'm always lost. There's nowhere else to go. All I do is fall. Feels like I can make it more than I could bear. Giving up is
ขอกราบสวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านครับวันนี้ เอส เอ็ม อี นิวส์ รีพอร์ท นะครับโดยกับผมบุญชูกมุตมาโนชครับก็ยังติดตามข้อมูลข่าวสารครับเกี่ยวกับเรื่องของการสร้างทางรถไฟสายเด่นชัยเชียงรายเชียงของครับหรือพี่น้องเรามักจะเรียกว่ารถไฟทางคู่ล้านนาตะวันออกครับ
ในส่วนสัญญาที่สองครับในพื้นที่จังหวัดพะเยาที่ไปชนกับทางเกือบถึงเชียงรายเนี่ย
ครับ ครับ
ผมผมถามสองคำถามนะครับอย่างแรกก็คือเรื่องของ
ครับ
การก่อสร้าง อย่างที่สองก็คือเรื่องของการเวนคืนครับเชิญครับ
การก่อสร้างในส่วนที่ ติดลงไปที่ทางใกล้เคียงกับชายแดนของของของเชียงรายนะครับแถวป่าแดดแถวอะไรพวกนี้เนี่ย นะครับตรงนั้นเนี่ย ส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องของการที่เข้าไปทำการเวนคืนเป็นหลักในส่วนของ จุดดังกล่าวเนี่ยอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงในตัวของ รูปแบบสถานีบ้างอันนี้จริงๆแล้วเนี่ยต้องเรียนอย่างนี้ครับว่าบริเวณดังกล่าวยกแถวสันป่าเฮียงนะครับบริเวณดังกล่าวแถวแถวป่าแดดแถวนั้นเนี่ย อาจจะเราผมใช้คำว่าเราอาจจะได้รับความเมตตานะครับก่อนปีใหม่เนี่ยผมได้ ผมได้สาย ตรงจากท่านววชิระเมธี ท่านโทรหานะครับโดยตรง แล้วก็นัดหารือเรื่องของรูปแบบสถานีที่สันป่าเฮียงที่อยู่ใกล้ไร่เชิญตะวันท่าน วันที่ ยี่สิบห้า นี้ครับเราทุกคนผู้บริหารระดับสูงเนี่ยจะขึ้นมา ด้วย อีเวนท์ที่ทำเรื่องของงานทำบุญด้วยซึ่ง ได้นัดหมายกับท่านววันที่บ่ายโมงครึ่งโดยประมาณนะครับที่ไร่เชิญตะวันในการหารือรูปแบบเพราะว่า ท่านได้นำเรียนข้อมูลกับเราว่า นักบุญที่มาปฏิบัติธรรมเนี่ยหรือผู้ผู้ผู้ที่จะมาปฏิบัติธรรมเนี่ย มีจำนวนมากนะครับสถานีดังกล่าวน่าจะเป็นสถานีที่ได้รับความนิยมในการเดินทางถัดจากนี้ต่อไปรถไฟเปิดเนี่ยจะมีการเดินทางผ่านรถไฟเนี่ยเยอะสถานีสันป่าเงียงเองเนี่ยจะต้องได้รับการเป็นสถานีที่รองรับที่ วอลลุ่มปริมาณ ของ พุทธศาสนิกชนที่เข้ามาที่ไร่เชิญตะวันเนี่ยปฏิบัติธรรมที่ไร่เชิญตะวันเดี๋ยวจะมาเที่ยวก็ตามแต่เนี่ยก็น่าจะมีปริมาณพอสมควรท่านท่านบอกว่าหลักหมื่นเลยทีเดียวซึ่งซึ่งซึ่งทางเราเนี่ยก็เป็นเป็นมงคลยิ่งนะครับแล้วก็เดี๋ยววันที่ ยี่สิบห้า นี้แล้วเชิญพี่บุญชูไปด้วยผมเพิ่งเตรียมการเสร็จนะครับแล้วก็เดี๋ยวก็จะคุยรายละเอียดกันก็จะต้องไปทำการ พบหารือท่านแล้วก็ ขอ นิมนต์ท่านให้ท่านเป็นพูดถึงโครงการเราสักนิดหนึ่งเพื่อที่จะให้กลายเป็น เป็นสิริมงคลของโครงการแล้วเราก็จะนำมาเผยแพร่ผ่านช่องทางของเรานะครับก็มีหลายรูปแบบที่เราจะทำตรงนั้นผมกำลังจะบอกว่าเดี๋ยวขออุบไว้ก่อนนะครับตรงนั้นก็จะบอกว่าพอคุยเสด็จน้ำแล้วตกตะกอนตกผลึกแล้วเนี่ยจะนำมาให้ประชาชนได้ได้ ได้รับรู้รับทราบถึงถึงข้อมูลดังกล่าวแต่ผมบอกเลยว่าวันนี้เรามีโปรเจกต์ใหญ่ที่นั่นเป็นโปรเจกต์ที่ทำเรื่องดีงามให้เกิดขึ้นอีกจุดจุดหนึ่งของสายทางล้านนาตะวันออกครับครับผม ส่วนเรื่องของงานเวนคืนนะครับเรื่องงานเวนคืนเนี่ยเรากำลังจะได้สถานีสามสถานีใหญ่อย่างที่นำเรียนไว้ก็คือสถานีพะเยา นะครับสถานีดงเจงแล้วก็สถานีบ้านทกหวากนะครับส่วนสถานีโดยเฉพาะสถานีพะเยาเนี่ยเราจะเริ่มนัดทำสัญญาที่ยี่สิบหกนี้ประกาศเสร็จมาเรียบร้อยแล้วสี่สิบกว่ารายนะครับก็จะมีการนำนำทำสัญญาจนไปถึงต้นเดือน ต้นเดือนพะเยาต้นเดือนกุมภานะครับเพราะฉะนั้น สถานีใหญ่อย่างสถานีพะเยาเนี่ยเราอาจจะได้พื้นที่มา เบ็ดเสร็จเด็ดขาดแล้วเนี่ยน่าจะประมาณต้นเดือนมีนาแล้วน่าจะเข้าได้นะครับเราก็จะเห็นการขยับของสถานีประจำจังหวัดเราเราเห็นสถานีเชียงรายไปแล้วนะครับแต่เราจะมีโมเมนต์แบบนั้นที่สถานีพะเยา นะครับส่วน อื่นๆในการเวนคืนเนี่ยเรากำลังจะทำการประกาศพื้นที่สปกนะครับบริเวณหน้าอุโมงค์ทางด้าน ทิศเหนือจนไปถึงทั้งหมดของสุดของม.พะเยาสถานีม.พะเยาซึ่งเป็นบริเวณที่เป็นพื้นที่ที่ท้าทายสำหรับเรามากนะครับแล้วว่าเพราะตรงนั้นเป็นพื้นที่ที่เป็นพื้นที่สปกที่เป็นส่วนใหญ่นะครับแล้วก็เป็นลักษณะของการทำสัญญาในกลุ่มสปกที่เป็นกลุ่มใหญ่ซึ่งมีระเบียบที่มีระเบียบที่ซับซ้อนพอสมควรแล้วก็เกี่ยวข้องกับเจ้าหน้าที่พอสมควรซึ่งเราซักซ้อมไปแล้วนะครับที่ที่ที่ทำสัญญาไปแล้วที่เชียงรายก็ ใช้คำว่ามีความพึงพอใจในกระบวนการของการทำสัญญาค่อนข้างสูงอาจจะมีต้องนำตรงนั้นที่เป็น อ่าเป็น case study เนี่ยนำมาการปรับปรุงสำหรับการทำขนาดใหญ่ระดับสี่สิบคนขนาดนี้เนี่ยซึ่งเราทางให้ทางที่ปรึกษาเนี่ยผมจะมีการประชุมเตรียมการประมาณมันมะรืนนี้ครับก็ก็วันที่ยี่สิบหก ก็ จะทำการเตรียมการอีกครั้งนึงครับเพื่อให้เป็นเป็นเป็นขั้นตอนสุดท้ายซึ่งคุยกับเจ้าหน้าที่สปกว่าอาจจะมีการต้องติดปัญหาอะไรบ้างนะครับคาดการณ์ของการปัญหาแล้วก็ตั้งรับในการแก้ไขก็เดี๋ยววันที่ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ดนี้เราจะประชุมกับเขาแล้วก็จะเริ่มประกาศสปกคาดการณ์ว่าเราจะประกาศสปกแล้วก็ เรียกประชาชนเข้ามาทำทำสัญญาได้เนี่ยประมาณกลางเดือนกุมภาพันธ์หรือประมาณ สัปดาห์ที่สามของกุมภาพันธ์นะครับคาดการณ์ว่าอย่างนั้นนะครับแต่ว่าเอาว่าภายในเดือนกุมภาพันธ์แน่นอนนะครับเราจะได้เจอหน้า พื้นที่ที่ดินที่เป็นประเภทสปกนะครับครับผม
ขออนุญาตสอบถามเพิ่มเติมนิดนึงครับประชาชนได้ถามฝากถามมาครับใน ประเด็นพื้นที่ชายขอบระหว่างตอนหนึ่งกับตอนสองก็คืออำเภองาวครับตอนนี้เรื่องการเวนคืนเป็นยังไงบ้างครับเพราะว่าประชาชนส่วนใหญ่ยังยังไม่ได้รับการเวนคืน
ครับ ครับ
อันนี้ทางบมีมีนโยบายทำยังไงครับ
เรายื่นทดเก้านะครับไปที่งาวหมดละ ตอนนี้อยู่ที่เจ้าหน้าที่ที่ดินแล้วครับ เจ้าหน้าที่ดินเนี่ยเขากำลังรับข้อมูลขั้นตอนแล้วก็ เข้าสู่กระบวนการของที่ดินที่จะต้อง เข้าสู่ระบบของเขาแล้วก็นำไปสู่การจ่ายงานรังวัดมาอย่างทีมสมสนะครับที่จะไปพบทุกท่านแล้วนะฮะตอนนี้ทั้งสองสัญญานะครับผมเช็คไปแล้วอยู่ที่ประมาณสามร้อยกว่าทด เก้าอยู่ที่นั่นหมดละ ก็เลยก็เลยก็เลยตอนนี้ก็ประสานเร่งรัดให้อยู่นะครับไม่อยู่ในมือการรถไฟแล้วนะครับตอนนี้อยู่ที่สำนักงานที่ดินที่ที่งาว
อ๋อครับก็คงจะเร็วๆนี้นะครับ
ครับ เจ้าคงจะเร็วๆนี้ครับ
คาดคาดว่าคาดว่าจะเป็น
คือคือเป็น
เป็นชิ้นเป็นอันนะสักเดือนไหนครับ
คือผมว่ากุมภานะ
กุมภา
ทางนู้นจะต้อง
มีนา
กุมภาไปหามีนาเนี่ยจะต้อง
ต้องชัดเจนละ
จะต้องต้องชัดเจนแล้วครับเพราะว่าเพราะว่าเราก็เร่งเราก็ประสานเร่งไปตลอดเพราะว่า ติดประเด็นอะไรเราก็พยายามที่จะนำกลับมาแก้ไขให้เพราะฉะนั้นทั้งหมดเนี่ยอยู่ใน handle ของทาง control ของทาง สำนักงานที่ดินของที่งาวแล้วครับผม
ก่อนจากกันนะครับต้องขอขอบคุณคุณปัตพงศ์บุญแก้วครับวิศวกรระดับสิบการรถไฟแห่งประเทศไทยครับที่มาให้ข้อมูลกับพี่น้องของเรานะครับที่ติดตามนะครับเรื่องราวต่างๆก็จะเป็นเรื่องของการก่อสร้างแล้วก็การเวนคืนครับพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ต้องลำลาไปก่อนสวัสดีครับ เอส เอ็ม อี นิวส์ รีพอร์ท ชัดเจนตรงตรงข่าวสารเพื่อ เอส เอ็ม อี บุญชูกมุทมาโนชรายงาน